1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่ง กับช่อง Rich Moon Coin วันนี้นะครับเราก็มาติดตามในเหรียญที่ชื่อว่า Open Exchange Token หรือชื่อว่า OX นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.01186 ลบ 17.50% เนื่องจากกระดานนี้นะครับมีผู้ก่อตั้งเนี่ยนะครับหรือผู้ที่เข้ามา take over กระดานนี้นะครับก็ชื่อว่า Su Zhu นะครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งของ Three Arrows Capital ก็โดนจับนะครับทำให้เหรียญนี้ราคาลง ผมก็เลยจับกระแสช่วงนี้ว่าเหรียญนี้โคตรน่าช้อนที่สุดเลยนะครับคล้ายๆกับ FTX นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ราคามันลงอ่ะนะครับซึ่งรูปแบบการเก็งกำไรก็น่าจะคล้ายๆกับ FTX กับ Luna นะครับแต่คงไม่หนักเท่ากับไอตัวของ FTX กับ Luna นะครับ Luna นี่หนักกว่า เขาบอกว่ามูลค่าการตลาดนะครับตัวนี้อยู่ที่ 34.18 ล้านนะครับจริงๆคือ300กว่าล้านนะครับที่เป็นราคาเปิดตอนเข้ามา take over ใหม่เราก็เปลี่ยนชื่อเหรียญจาก OPNX นะครับ OPNX มาเป็น OX แทนนะครับตัวนี้ก็ตัวย่อว่า OX อะเนาะเพราะว่ามันมาจาก Open Exchange นะครับ Token เราก็อันดับอยู่ที่ 2,187 ตกไปเยอะนะครับเราก็ปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ 2.26 ล้านนะครับนะเราก็เรื่องของสัญญาณนะครับอยู่ในฝั่งของ Ethereum นะครับเรามาดูในเรื่องของกระดาน Exchange กันก่อนดีกว่านะครับมีที่ไหนบ้าง OpenNX นะครับ BingX Poloniex นะครับเนี่ยคือกระดานของฝั่งอเมริกาของ Poloniex ของคุณจัสตินซันนะครับเคยเป็น CEO มาเมื่อก่อน แล้วก็ EX Market นะครับแล้วก็ในแพลตฟอร์มดูนะครับของฝั่ง Polygon Ethereum อะไรที่เป็นสายเนี่ยนะครับของตัว Ethereum ก็มีหลายสกุลเงินด้วยนะครับก็ลองเข้าไปศึกษาเพิ่มได้นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นเหรียญพวก SEX นะครับ Centralized Exchange แล้วก็ Marketplace โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็เรื่องของตัวของ Blockchain เนี่ยตอนนี้มีการ Cross Chain ระหว่าง Polygon แล้วก็ Ethereum นะครับเรามาดูฝั่งของ Ethereum ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ Max Supply อยู่ที่ 3.8 ล้านนะครับตัวนี้ Holder อยู่ที่ 4,652 นะ ไม่ถือว่าเยอะแต่ Transfer เนี่ย 68,322 แปลว่ามีวาฬเหมือนกันนะครับที่ทำธุรกรรมตรงนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะมันมีเม็ดเงินมากกว่านี้เยอะนะครับ แปลว่าตอนนี้เหรียญอ่ะคนยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ คนถึงไม่ค่อย panic กับข่าวนี้เท่าไหร่เนาะไม่ค่อยใช่ข่าวดังนะครับ มาดู Polygon Scan นะครับ Total Supply อยู่ที่ 35 ล้าน แล้วก็ address อยู่ที่ 1,040 ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะจริงๆนะครับนะครับ เรามาดูฝั่งของ Twitter นะครับ หรือ X App เนี่ย ก็อยู่ที่ 33,700 follow นะครับ following ประมาณ 19 นะ แล้วเหรียญตัวนี้คือเกิดมาตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2023 มาจากการ take over นะครับ ตัวเหรียญนี้จริงๆ มันเป็นโปรเจกต์ของอันอื่นมาก่อนนะครับ ก็คือเพิ่งมาเปิดปี 2023 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็หลักๆก็เป็น Financial Tech Company นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเว็บไซต์ด้วยกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ ถ้าพูดถึงเหรียญตัวนี้นะครับ เป็นเหรียญของ SEX นะครับ หรือกระดาน Exchange เนี่ย ก็ไม่พ้นเทรด stake earn นะครับ เป็นทุนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ Margin เนี่ยเป็น USD นะครับ คือฝากเป็น USD นะครับ แต่น่าจะเป็นการแปลงค่าก่อนนะครับ เป็น OUSD จากแพลตฟอร์มนะครับ อันนี้เขาก็มีการโฆษณาตัวเหรียญนี้นะครับ ซึ่งตัวเหรียญนี้ก็เป็น stable coin ของเขานะครับ ชื่อว่า OUSD นะครับ น่าสนใจนะสำหรับเหรียญนี้นะครับ ต้องลองดูในกระดาน Bitget แหละ แต่อาจจะเป็น Mega Swap นะครับนะเราก็ทำเรื่องของ Yield Opportunity นะครับ in the world นะก็ stake OUSD ได้นะครับ ก็ได้มาเป็นเปอร์เซ็นต์ของการ earn นะครับ ก็ได้ดอกเบี้ยประมาณนั้นนะครับ ตามที่เขากำหนดนะครับ เอาละในส่วนอื่นๆนะครับ น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็ตัวนี้ก็เป็นการพัฒนาบีบอัดขยายตัวของบล็อกเชนนะครับ ส่วนใหญ่เป็นกระดานแหละนะครับ สามารถที่จะ use BTC ETH นะครับ แล้วก็ RLB OX เนี่ยนะครับ แล้วก็เหรียญตัวอื่นๆเนี่ยในการเทรดฟิวเจอร์ได้นะครับ มีทั้ง Earn Passive Yield by Staking OUSD ด้วยนะครับ in Vault นะ แล้วก็ On Chain นะครับนะก็สามารถเป็นได้ทั้ง Polygon แล้วก็ Ethereum นะครับ ตอนนี้ก็รับทั้ง2 chain เลยนะครับ เราก็มีความคาบเกี่ยวกับ FTX ด้วยนะครับกับ Celsius นะครับ น่าจะเคยมีความผูกพันกันอยู่พอสมควร นะครับ ตัวนี้นะครับก็มี partner อย่าง BlockFi Voyager พวก <laughs> โดนฟ้องกันทั้งนั้นเลยนะครับกับไอ้ พวก partner ล้มละลายนะครับ Voyager Mt. Gox Mt. Gox ด้วยนะครับ Zipmex โอ้ยนะครับ แล้วก็ Vote นะครับ แล้วก็ตัวชื่อว่าHonot นะ Three Arrows Capital Genesis นะครับ partner แต่ละตัวนี่ เละเป็นขี้เลยนะครับ คือทั้งเจ๊งทั้งโดนจับหมดเลยนะครับ ที่เป็น partner ของเขาส่วนใหญ่นะครับ ทั้ง BlockFi ทั้ง Voyager มีปัญหาหมด Mt. Gox ด้วยโอ้ น่าสงสารมาก นะครับ เหรียญที่น่าสงสารจริงๆนะ อุตส่าห์มาเปิดใหม่ก็เละเป็นขี้เลยนะครับ ก็ว่ากัน นะครับ ส่วน partner ที่เป็นฝั่งของ ตัวกระดานเนี่ย ก็มีทางฝั่งของฮ่องกงด้วยนะ อย่าง CMB International นะครับ แล้วก็ NatCen นะครับ มี MIAX นะครับ Token Bay Capital นะ ขอโทษนะ ที่ผมสะกดแล้วมันติดติดขัดขัดหน่อย เพราะว่าผมดูในตัวของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ตัวของ AppWorks นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกแหละนะครับ หลักๆ น่าจะประมาณนี้นะครับ นะแล้วตัวอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เนาะ ก็ partner ไอ้พวกตัวร่วมของโปรเจกต์ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่อย่าง DRW นะ แล้วก็ Squihana เนี่ยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มี partner พอที่จะเป็น reference เหมือนกันนะครับ แต่ไอ้ partner ที่เป็นส่วนของเงินทุนสิเรื่อง Zipmex นะครับ Mt. Gox Voyager BlockFi นะครับ Three Arrows Capital Genesis นี่เละเป็นขี้เลยนะครับ ก็ถือว่า ถ้าเหรียญตัวเนี้ย นะครับหนึ่งใน partner เนี่ย ข่าวเนี่ยเริ่มเคลียร์แล้ว ผมว่าเหรียญนี้น่าจะกลับมาแรง นะครับ ดูจากการเป็น partner ของคุณจูนะ ครับ ก็เสี่ยงทั้งนั้นเลย แต่ส่วนตัวผม เหรียญตัวนี้ไม่น่าตายนะครับ น่าจะมีคนเข้ามาเทคโอเวอร์ต่อแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าน่าจะมีเรื่องของคดีความอยู่นะครับ แล้วก็ ทางฝั่งของคนตัวใหญ่ๆเนี่ย เขาน่าจะพยายามที่จะเอามาเล่นข่าวนี้มากกว่านะครับ ในการ เก็งกำไรนะครับในระยะกลางระยะยาวฉะนั้นเหรียญตัวนี้จะเหมาะกับสายโฮมากนะครับเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีนะครับผมเห็น partner มัน ของ partner ของจูนะครับ partner ค่อนข้างใหญ่ดีนะครับผมค่อนข้างที่จะให้เครดิตดีถึงแม้มันจะติดเรื่องของคดีความ นะครับเรื่องของ การล้มละลายอะไรก็ตามนะครับแต่ว่ารากฐานเขาดีพอสมควร ฉะนั้น10เนี่ย ผมให้9แล้วกัน นะครับ ให้ partner ต่างๆเนี่ยเขาเคลียร์ออกมาก่อน นะครับถ้าเกิดเคลียร์ได้เหรียญนี้น่าจะก้าวกระโดดเลยนะครับเพราะว่า อุปทานเนี่ยนะครับ อุปทานสูงสุดก็เกือบหมื่นล้านนะครับ 9.6 พันล้านนะครับเราก็โทเก้นหมุนเวียน ประมาณ 2.83 พันล้านนะครับก็ถือว่า ใช้ได้ นะครับไม่เยอะเกินไปนะครับแต่ก็จะติดใน ราคาอยู่ที่ประมาณ$1เนี่ยแหละนะครับคือไปไม่ได้ไกลกว่านี้ยกเว้นราคาของ BTC มันจะก้าวกระโดด นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะครับว่าตลาดกระทิงอ่ะมันจะทำให้ Market Cap ของ BTC ไปเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเหรียญตัวนี้ ให้9นะครับ คือเห็นรากฐานมาแล้วโอเคใช้ได้นะในส่วนของผมนะหลายคนก็บอกว่าโอ้โห partner แต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงเลยเหมือนเละเป็นขี้จริงๆแต่ส่วนตัวผมว่าใช้ได้นะครับถ้าเกิดจะช้อนเนี่ย ก็ ผมว่าสัก100 ดอล นะครับ เนาะหรือเกิน100 ดอลก็ได้นะครับผมว่าโอเคอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องถือนานเท่านั้นแหละ นะครับแล้วอุปทานก็ใกล้เคียงกับ ADA นะครับอยู่ที่ประมาณหมื่นล้านเนี่ยนะครับก็ยังไม่เห็นวี่แววนะครับว่าถ้าเกิดตลาดกระทิงแล้วราคาบิตคอยน์อยู่ที่ 69,000 เนี่ย Market Cap จะพาตัวนี้ไปเท่าไหร่ เนาะอาจจะอยู่ที่ประมาณ1ดอลลาร์หรือเกือบ1ดอลลาร์โดยประมาณนะ แต่จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าช้อนมากๆนะครับผมก็แนะนำเลยว่าควรจะมีไว้ นะครับในการเล่นเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับ ภาคส่วนที่เป็นคริปโตของฝั่งของสิงคโปร์แล้วก็อเมริกา นะครับเป็นพวกคดีความต่างๆก็น่าสนใจ ส่วนตัวผมนะ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามและผมก็หวังว่าเหรียญ OX นะครับจะเป็นเหรียญที่ เพิ่มพอร์ตการลงทุนให้สำหรับคุณและสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร